ดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ ที โอ นะครับซึ่งตอนนี้นะครับเราก็ยังไม่มีชื่อช่องอย่างเป็นทางการนะครับเพราะนี่เป็นคลิปแรกของเรา ก็คือเป็นคลิปแรกนะครับทุกคนซึ่งประเด็นวันนี้มีอยู่ว่าคือเราอ่ะเราไปห้างไปเที่ยวข้างนอกเนี่ยทุกคนยุคนี้เป็นยุคของความนิยมของไข่ดองไข่ดองทุกคนจะนึกออกไข่ดองน้ำปลาไข่ดองซีอิ๊วไข่ดองปลาร้าอะไรเงี้ยซึ่งเราก็เสียเงินให้กับของกินสิ่งนี้ไปอย่างมากมายนะครับหมดเงินไปหลายบาทเพราะฉะนั้นประเด็นคือวันนี้เราจะมาลองทำไข่ดองซีอิ๊วดูว่าทำเองครั้งแรกจะรอดหรือจะเละเพราะฉะนั้นไปดูวัตถุดิบกันครับอินเสิร์ต และนี่ก็เป็นวัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆที่เราจะใช้ทำไข่ดองซีอิ๊วของเราในวันนี้นะครับก็ในส่วนของวัตถุดิบนะครับก็จะมีต้นหอมครับแล้วก็หอมแดงซอยนะครับแล้วก็เป็นพริกแดงแล้วก็กระเทียมใหญ่ซึ่งเขาเรียกว่ากระเทียมจีนนะครับแล้วก็จะมีกระเทียมไทยเป็นกระเทียมเล็กๆด้วยแล้วก็เป็นตัวโชยุญี่ปุ่นหรือซีอิ๊วญี่ปุ่นนะครับก็เขาเรียกว่าโชยุแต่ว่ามันก็คือซีอิ๊วเลยทุกคนมันก็คล้ายๆกันนะเพราะว่าหลังขวดเขาก็บอกว่าใช้แทนซีอิ๊วได้อะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายใช่ไหมอ่าโอเคใช่ไม่ใช่เกลือน้ำตาลทรายเพื่อนๆแล้วก็พระเอกสำคัญของเราครับผม ไข่ไก่ เอส พี แอล นะครับซึ่งเป็นไข่ไก่ปลอดเชื้อนะครับก็เป็นไข่ที่ผ่านกรรมวิธีมีคุณภาพที่เราสามารถที่จะกินสดได้เอามาทำกินแบบที่เป็นแบบดองอะไรเงี้ยได้นะครับเพราะว่าถ้าเราใช้ไข่ไก่ที่ไม่ได้มาตรฐานคุณภาพว่ากินสดได้มันอาจจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนท้องเสียหรือว่าเป็นโรคต่างๆได้นะครับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่ามันก็ค่อนข้างเสี่ยงกว่าการที่เราไม่ใช้ตัวไข่ไก่ปลอดเชื้อเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็เราจะไปเริ่มทำขั้นตอนที่หนึ่งกันเลยนะครับไปเลย ครับขั้นตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเป็นการ แยกไข่แดงออกจากไข่ขาวนะครับก็นี่นะครับมีสติ๊กเกอร์ไข่ เอส พี แอล นะครับผมก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆไข่เหลือแปดฟองแล้วนะครับเนื่องจากเมื่อกี้เกิดความโบ๊ะบะของตัวเราเองทำให้ไข่แตกไปสองฟองนะครับก็ไม่เป็นไรเอาใหม่ เดี๋ยวเราก็จะใจเย็นนะครับแล้วก็พอทำแบบนี้เราก็จะทำไปจนครบจำนวนแปดฟองเลย นี่นะครับเราใช้ ค่อยๆตัวนี้ค่อยๆทุบครับทุกคนเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เราทุบกับโต๊ะอะไรเงี้ยบางทีเรากลัวว่ามันจะร้าวเยอะเกินอะไรเงี้ย ไม่รู้นะมันเป็นความคิดของเราจริง เฮ้ยมันต้องอันนี้ดิ เห็นไหมโบบามากทุกคนพอไข่แตกแล้วเลิกลากไปหมดเลยเนี่ย โอเค ได้แล้วหนึ่งฟองนะคะอาจจะเหลือบ้างนิดหนึ่งนะเพื่อนๆเพราะว่ามันก็เราไม่สามารถทำได้สุดหรอกเพราะว่ามันก็จะติดกัน อะไรอย่างนี้ เย้นะครับก็ได้แล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำไปจนครบเลยครับผมโอเค ครับเพื่อนๆนี่เราก็ได้ตอกไข่ทั้งแปดฟองเมื่อกี้เสร็จไปแล้วนะครับซึ่งในการตอกไปปุ๊บมีฟองหนึ่งที่อยู่ข้างในนั้นก็คือได้เสียชีวิตลงเป็นการแตกกระจายอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ตักแยกออกทุกคนเราจะดองแบบนี้แหละอาจจะได้มิติรสชาติใหม่ก็ได้เหมือนกันเพราะว่าถ้าเราตักออกเรากลัวฟองอื่นถ้าในการตักออกมันจะแตกเนาะก็น่าจะไม่เป็นไรส่วนอันนี้ก็ไว้ไปทำอย่างอื่นได้นะครับก็เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปหั่นกระเทียมหั่นพริกนะครับแล้วก็ทำน้ำดองกันเลยโอเคไปต่อครับเราก็จะมาหั่นกระเทียมหั่นพริกกันต่อนะทุกคนซึ่งเราก็จะหั่นตามความชอบของเราเลยเนาะก็ซอยบางซอยอะไรตามสไตล์โอนะเพราะว่าก็เป็นคนทำครัวแบบมั่วๆทุกคนไม่ค่อยมี pattern ที่ แบบเหมือนคนอื่นเขาเท่าไหร่นะครับก็ ว่าจะหั่นแบบไหนกันนี้แบบนี้แล้วกัน ได้ไหมเอ่ยน่าจะได้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเพื่อนๆซึ่งต่อไปก็ พริกอ่าพริกแดงพริกแดงแล้วกัน เพราะว่าถ้าเดี๋ยวใช้พริกเขียวเดี๋ยวจะสับสนกับต้นหอมนะครับ เลยเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นต้นหอมนะครับ ต้นหอมเราจะหั่นอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าหอมนี่คือเราซอยแล้วกระเทียมนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว ชึบ อ่า ต้นหอมเราต้องซอยเล็กๆรู้สึกว่า นี่นะครับก็เป็นวัตถุดิบ ของเราที่จะใส่ได้นะครับขั้นตอนต่อไปเราจะไปทำน้ำดองครับไปเลยครับขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะมาทำน้ำดองนะครับโดยการนี้นะครับเราก็จะใช้ซีอิ๊วสองขวดนะครับทาคุมิขวดเล็กหาซื้อได้ตามเซเว่นร้านค้าทั่วไปโลตรงโลตัสเลยนะครับก็เนี่ยเป็นขวดเล็กนะครับ ก็ เราก็จะ ใส่ ใส่หมดขวดเลยทุกคน มันสามารถเปิดฝาแบบแบบนี้ได้ไหมนะ ไม่รู้ว่าทำไม่เป็นอะช่างมันเถอะ ค่อยค่อยแบบนี้ก็ได้เรื่อยๆ กลิ่นโชยุหอมมากทุกคน ตอนนี้คืออยากกินซูชิแล้วนะ
อืมใช่
อยากกินซูชิแล้วจริง เหนื่อย เนี่ย แล้วหนึ่งขวด ขวดที่สอง นะครับ ต่อหนึ่งลิตร เอ่อ สูตรของเราก็จะดูแบบไม่ค่อยมี pattern นะทุกคนทำแบบเราก็ได้สูตรมาจากแบบหลายๆคนได้คำแนะนำมาจากคนนู้นคนนี้แล้วก็ทำในแบบของเราอย่างเช่นเนี่ยเห็นปะทำก็ดูไม่ค่อยมี pattern หรอกทุกคนแต่ก็นั่นแหละครับจะรอดหรือจะเละมาลุ้นกัน ต่อไปนะครับน้ำตาลทราย ซึ่ง อันนี้มันเรียกว่าช้อนชาไหมอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าเราก็จะใส่ไปประมาณ แปดช้อน แล้วกัน สอ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เรียบร้อยนะครับแปดแล้ว ก็เอาไปพักไว้ก่อนนะ ซึ่งฝาอยู่นี่ไปพักด้วยกัน ต่อไปนะครับเราก็จะใส่วัตถุดิบทุกอย่างลงไปเลย นะครับ ไปแล้ว ชึบกระเทียมกระเทียมเล็ก ซึ่งทำไมเราไม่หาช้อนเล็กล่ะ ดูบ้างก็ได้นะทุกคน ต้องดูสิ แล้วก็นี่นะครับ วับไป เชิญด้านหลังก่อนนะครับ เชิญด้านหลังก่อนนะครับ อ่าเมื่อกี้ก็ก็จะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนน้ำดองของเราเห็นไหมประมาณนี้นะครับและต่อไปเราก็จะเอาขึ้นตั้งไฟโดยการเป็นกระทะไฟฟ้านะทุกคนก็วางไปเลย แล้วก็เปิด เปิดแล้ว ต้มซุป อ่า เราก็จะต้มไป จนกว่าจะเดือดนะครับทุกคน คนไปเนี่ยแหละเพื่อให้ตัวน้ำตาลมันละลาย ตอนนี้หอมมากทุกคน หอมแบบอยากจะเอาข้าวลงไปใส่แล้วก็กินกินกินเชื่อว่าเพื่อนๆต้องเคยมีประสบการณ์การกินข้าวกับซีอิ๊วแม็กกี้อะไรอย่างนี้อร่อยเนาะเคยกินไหม เคยแบบเราจะแบบมีไอเนี่ยหน้าโรงเรียนอะป๊อกกี้อะฉีดอะไรเงี้ยใส่ข้าวอะไรเงี้ยเออสมัยเด็กๆอะอร่อยมากเลยทุกคนเคยผ่านประสบการณ์เลยไหม หรือว่าเราเคยผ่านคนเดียวแต่มันอร่อยจริงๆนะเว้ยนั่นแหละก็ตามนั้นนะครับก็ทำต่อไปนะครับนั่นแหละคนไปจนกว่าจะเดือด ถ้าคนจนรู้สึกว่าน้ำตาลค่อนข้างละลายหมดแล้วก็ไม่ต้องคนตลอดเวลาก็ได้ครับปล่อยให้มันเดือดก็ได้อะไรอย่างนี้ ครับเราก็จะรอจนกว่าจะเดือดนะครับก็เดี๋ยวไปรอดูตอนหลังเดือดแล้วเป็นไงปึ๊บ นี่นะครับทุกคนก็ เดือดปุดๆแล้วนะครับพอเดือดปุดๆก็อย่างที่บอกเลยครับก็ปิดไฟได้เลยปึ๊บเป็น นะครับแล้วก็เดี๋ยวพอเขาหายเดือดสักแป๊บทิ้งเขาไว้แป๊บหนึ่งเราก็จะราดลงไปใน ไข่ แดงของเรานะครับ รอสักพักหนึ่ง เดี๋ยวไปดูตอนราดกันเลยเพื่อนๆ นี่นะครับทุกคนเราก็ได้ทำการเทน้ำปลาลงไปในไข่แล้วนะครับ ซึ่งก็มีไข่แตกไปฟองหนึ่งเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็นี่แหละครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นนะครับ ก็จะแช่ตู้เย็นเป็นเวลาหนึ่งวันเลย แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับ ก็เราก็ต้องหาอะไรปิดแบบนี้ด้วยนะ สนิทแล้วก็ เดี๋ยวจะไปแช่ตู้เย็นแล้ว เจอกันใหม่ พรุ่งนี้เด้อ สวัสดีครับทุกคน และนี่ก็คือไข่ที่เราดองมาเป็นเวลาครบหนึ่งวันเต็มๆแล้ว เราก็จะเปิดดูเลยว่าเป็นยังไง เฮ้ย นี่เลยนะครับทุกคน ก็ ดูจากภายนอกก็ได้อยู่ เราต้องเอาช้อนตักแหละว่าจะเป็นไงเนาะ นาทีนี้ ลุ้นระทึก ได้ไม่ได้นะ ได้ไม่ได้ จ้วงไปแล้ว ถ่ายคลิปอยู่ แม่อย่าเพิ่งยุ่ง นี่นะครับทุกคน นี่ก็คือไข่ของเรา สรุปก็คือได้นะทุกคน โอ้ my god ไข่เราได้แล้ว นี่นะครับก็เป็นไข่แบบ texture แบบนี้เลย ก็คือ ได้มาก ก็ค่อนข้างแบบมีความดูเป็นเจลลี่เลยแหละทุกคน งั้นก็ วางไป เดี๋ยวเราจะลองกินดูนะฮะ มาทุกคนนะครับ เราก็จะมาลองชิมดูว่าผ่านไม่ผ่านนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวพริกตัวกระเทียมที่เราจะราดลงไปเพิ่มของไข่เราด้วย ก็คือ เยิ้มๆมากเลย โอ้ my god มันดูน่ากินจังเลยหอมมากเลยตอนนี้ นี่นะครับ ก็จะให้ดูเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ เป็นแบบ feel แบบ เจลลี่อะไรอย่างเงี้ยครับ ลอง ต้องลอง นี่นะครับ ราดน้ำปลาหน่อยๆพริกกระเทียม อืม สรุปก็คือทุกคนสำหรับเรานะ ผ่านแล้วก็ texture ของไข่โอเคเลยก็คือมีความแบบเป็นเจลลี่อะไรเงี้ยแต่ถ้าสมมติ เพื่อนๆคนใดแบบว่าจะไปลองทำตามก็ถ้าต้องการ texture ที่แบบว่าเหลวกว่านี้ก็อาจจะดองไว้ไม่ถึงหนึ่งวันเต็มๆอะไรเงี้ยเพราะเราอันนี้เราดองวันหนึ่งเลย feeling มันก็จะเป็นเหมือนแบบ เจลลี่มีความเนื้อเหมือนแบบทาร์ตไข่ผสมผสมกันอะไรประมาณสไตล์นี้ก็ถือเป็นสูตรที่ค่อนข้างโอเคเลยนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนใดแบบต้องการจะแบบให้มันเค็มน้อยกว่านี้ก็ลดน้ำปลาลงก็ได้หรืออาจจะผสมน้ำเปล่าเพิ่มก็ได้นะครับเพื่อลดความเจือจางให้เค็มน้อยลงก็ สูตรนี้ถือว่าดีเลยขอกินต่อแล้วกินอีกกินอีกอร่อยมาก โอเค ครับผมและคลิปการทำไข่ดองซีอิ๊วกินเองครั้งแรกของเรานะครับ ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ผลสรุปก็รอดนะครับเพื่อนๆก็คือไม่เละครับ ก็ texture ถือว่าได้ไม่ได้แตกต่างมากจากที่เราเคยไปกินข้างนอกอะไรเงี้ยดูแบบไปกันได้มีความเป็นเจลลี่นะครับ แต่ก็ถ้าถ้าใครจะไปทำตามโอนะ ถ้าเกิดสมมติชอบ texture ที่แบบไม่ได้ชอบความเป็นหนึบๆขนาดนั้นก็อาจจะดองไม่ต้องถึงหนึ่งวันก็ได้ เพราะว่าการดองไข่เท่าที่เราศึกษามามันก็สามารถ หก ชั่วโมง สิบสอง ชั่วโมง หรือวันหนึ่งก็ได้ขึ้นอยู่กับความต้องการ texture ของแต่ละคน แล้วก็รสชาติน้ำดองก็นั่นแหละปรับตามความชอบของแต่ละคนได้เลยอะไรอย่างเงี้ยเช่นเน้นติดหวานก็อาจจะใส่น้ำตาลเยอะขึ้นจากที่มากกว่าที่โอใส่ หรือว่าถ้าชอบความเค็มเพิ่ม ซีอิ๊วได้หรือว่าลดอะไรเงี้ยก็สามารถเพื่อนๆสามารถปรับตามชอบได้เลย และส่วนเครื่องเคียงก็ใส่กระเทียมใส่ต้นหอม ใส่หอมแดงหรือว่าใครอยากเพิ่ม add อะไรก็สามารถทำได้บางคนอาจจะ add ขิงเข้าไปเพิ่มก็ได้หรือว่าถ้าไม่ชอบบางอย่างอาจจะไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ จากสูตรของโอว่าโอเคนะ แบบทำออกมาแล้วโอเคกินได้อะไรเงี้ยเพื่อนๆที่ลองกินหรือคุณป้าก็บอกว่าโอเคอยู่อะไรอย่างนี้ แต่ก็รอบหน้าถ้ามีโอกาสได้ทำใหม่ก็อาจจะมีการปรับสูตรไปต่างๆนานาอะไรมากกว่านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็มาสรุปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าก็เนี่ยนะ ถ้าพูดอะไรดูงงๆไปบ้าง หรือว่ามุมกล้องหรือว่าการพูดหรือว่าอะไรที่อาจจะเกิดความไม่เหมาะสมขึ้นในคลิปก็ต้องขออภัยเพื่อนๆมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื่องจากเป็นคลิปแรกของเราที่ทำขึ้นมานะครับ ก็สามารถติชมและแนะนำกันได้เลยนะครับ แต่ก็สุภาพนิดนึงนะครับ เป็นคลิปใหม่กรุณาเรานิดนึงครับสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ คลิปหน้าเราจะมีคอนเทนต์อะไรก็อย่าลืมติดตามนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ไว้ได้เลยว่าเราจะทำอะไรออกมาอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามาลุ้นกันว่าเราจะทำอะไรไปแล้ว บาย